ทีมช่วยเหลือที่นำโดยโคเนเลียก็ได้เดินทางมาถึงณเมืองโรเดส ทางด้านลูรุชเองก็ได้ถอดหน้ากากของตน และได้ทำการขอร้องให้พวกเขาช่วยในแผนการนำตัวนานารีกลับมา ก่อนที่ศึกครั้งสุดท้ายจะมาถึง ทางด้านคู่ของดีเซลและเซอร์คารัส รวมถึงคู่ของลูรุชและซูซาคุ ก็ได้ทำการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน และได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าร่วมศึกในครั้งสุดท้ายที่จะมาถึงนี้ ณวันแผนนำตัวนานารีกลับมา แต่ละทีมก็ได้แยกย้ายไปอย่างทั่วราชอาณาจักรจิวสถาน ทางด้านดีเซลเองก็ได้ขับเพนดูลัมโฉมใหม่ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ฐานทัพบกอุดัมบู ที่นั่นเองก็มีการูลาชูลขามา ที่ตัวดีเซลจำเป็นต้องสสารรออยู่ที่นั่น
今だけ、もう一度俺はゼロになる。今度は誰も失わず、ナナリーを助け出すために。
にわかには信じがたいが、生きていたという報告はまことだったようだな。
頼む。俺に力を貸してほしい。俺だけではナナリーを救えない。お前たちの力が必要なんだ。
あなたにもあるんでしょ、やるべきことが。
うん、そうだね。ある。僕にもやるべきことが。
姫様、この度の作戦、信じてよいのでしょうな。
他にいかなる道があると？
ナムジャララタック。我が全てをもって期待にお応えしましょう。
この反応、やる。しかしこちらにはこれがある。
あれはカーリーの。いけない！
コードギアス反逆のルルーシュロストストーリーズ。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพวกผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง น่าจะเกือบสุดท้ายแล้วบทของแคมเปญในเรื่องภาคคืนชีพ บทที่หก เท่าที่ผมเคยไปดูบทสัมภาษณ์นะจำได้ว่าจะมีทั้งหมดเจ็ดบทด้วยกัน นี่เป็นบทก่อนเข้าศึกสุดท้ายอะนะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีเกริ่นนำเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนได้ดูคลิปต้นคลิปแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายแคมเปญสั้นๆก่อนแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะ แคมเปญเนี่ยมันก็จะมีอ่าที่มันเป็นเรื่องปกติที่ผ่านมาเนาะ อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่อง login bonus เออ login bonus เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของ stamina การใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว แล้วมีภารกิจแคมเปญ ที่เมื่อเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะได้รางวัลดังนี้ก็คือ หนึ่งพัน เพชรเนาะแล้วก็จี้สีดาวกองคิ้วสีฟ้านะครับ login bonus จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เพชร แล้วก็เป็นแบบหันซอยนะ ก็คือได้วันละสองร้อยเพชรวันสุดท้ายได้สามร้อยเพชรนั่นแหละนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อมีแคมเปญเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีเนื้อเรื่องเข้ามาเนาะเป็นเนื้อเรื่องที่ หลายคนน่าจะไฮพอสมควรแหละว่าในที่สุดเราก็จะได้เห็นเพดูลัมโฉมใหม่นะครับ ก็คือร่างใหม่นั่นแหละ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าฟอร์มนี้ชื่อฟอร์มอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึง แล้วเรามาพูดถึงไฮไลท์หลักก็คือตู้กาชา แคมเปญเนื้อเรื่องบทที่หก ในภาคคืนชีพ ซึ่ง ผมก็คิดไว้ว่ามันจะมาหลายหลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ลูรุชมากับ ซี ทู ลูรุชมากับมาริโอ หรือลูรุชมากับตัวประกอบอะไรสักคนหนึ่งอ่ะ คิดไว้หลายแบบแต่สุดท้าย ก็หวยมาลงตรงที่ลูรุชมากับ ซี ทู แถมมากับหุ่นแบบเดียวกันทั้งคู่ด้วย อันนี้คืองงมากๆ จนหลายคน สงสัยว่าผมลงข้อมูลผิดไหม ไม่ผิดนะครับ บอกไว้ก่อน คือ อ่ะ อย่างลูรุชเนี่ยเป็น Queen Type สี่ดาว ก็แถมหุ่นเป็น เกโคเอซุย อ่าร่างสมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่เกโคเอร่างขึ้นท่อนที่โผล่ในหนังโรงอะนะ ไม่ใช่เวอร์ชันนั้น อันนี้คือเป็นร่างสมบูรณ์แล้วที่เคยโผล่ในแคมเปญ อ่า ครบรอบเกมไอ้นั่นอะอะไรนะ Super Robot Wars สามสิบปีป่ะ เออ ที่มา ที่มาอยู่ในเกมคอนโซลหรือเกม Steam นี่แหละ เออ ที่ผมเคยดูผ่านๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมาร่างสมบูรณ์เลย แต่ก็ดีนะ ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมอะกลัวว่ามันจะมาครึ่งท่อนเว้ย แล้วเราก็ไปสุ่ม limit เป็นร่างสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย ในตอนครบรอบ อันนี้แอบกลัวอยู่ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวของ ซี ทู ซี ทู เนี่ยก็สี่ดาวเหมือนกัน แล้วก็เป็น King Type ซึ่ง King Type ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นตัว sup อะไรแบบเนี้ย และทีเนี้ยในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่อย่างนะ มันก็ให้หุ่นเหมือนกันก็คือ เกโคเอซุยเหมือนกัน จนหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่แต่ละฟอร์มที่แตกต่างกันหรอไม่อะมันคือหุ่นตัวเดียวกันเลย เออ มันคือหุ่นตัวเดียวกัน เออ เพราะงั้นเนี่ยผมไม่ได้ลงข้อมูลผิดนะ บอกไว้ก่อน ทีมงานให้ข้อมูลแบบไหนมาผมก็ลงแบบนั้นแหละ เออ นะ โอเค ทีเนี้ยถ้าถามว่าตู้เนี้ยมันน่าสุ่มไหม มันก็โคตรคุ้มอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าไอ้ตู้เนี้ยไม่ว่าสุ่มได้ใครอ่ะ เราก็จะได้หุ่นตัวใหม่ทั้งคู่นึกออกไหม ไม่ว่าจะเป็นสุ่มลูรุชเราก็ได้เกโคเอซุย ไม่ว่าจะสุ่ม ซี ทู เราก็ได้เกโคเอซุยเหมือนกัน เออ เพราะงั้นตู้นี้มันคุ้มอยู่แล้ว แต่ผมจะดูท่าทีไปก่อน เพราะว่า อย่างที่รู้กันเดือนเนี้ยมันมีหลายตู้ดักแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้รวมร่างซึ่งหมดไปแล้วล่ะ แล้วก็จะมีตู้ของเพนดูลัม ผมเชื่อว่าเพนดูลัมเนี่ยมันต้องมาแทรกเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ ที่ว่าเป็นตู้ของ ซี ทู กับจีโน่อ่ะ เออ ตอนนั้นอ่ะ หลายคนก็ไม่คิดว่า เออ มันคงจะแจกหุ่นเพนดูลัมตอนครบรอบเกมอะไรแบบนี้มั้ง แต่สุดท้ายแล้วไม่ ผมมาเป็นตัวกาชาตู้ limit แทรกระหว่างเนื้อเรื่องครับ เออ แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันต้องผ่านไปกี่วันมันถึงจะมานะ แต่คิดว่ามันมาแน่ ไม่ต้องกลัว มาเป็นตัว limit แน่นอนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ชัวร์ และไหนจะใกล้ฉลองครบรอบเกมแล้ว เพราะว่านี่ก็ย่างก้าวสู่เดือนที่สี่แล้ว ฉลองครบรอบเกมก็เดือนที่ห้านะครับ เดือนที่ห้าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม คือวันฉลองครบรอบเกม สามปีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรามีเวลาเก็บเพชรแค่เดือนเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมองการไกลนิดนึงว่าเราควรจะเอาเพชรที่ได้มาสุ่มตู้นี้ไหมถ้าอยากได้ หรือเราจะดองเพชรไปเรื่อยๆจนกว่าถึงฉลองครบรอบเกม และในระหว่างทางอ่ะไม่รู้เราจะเจอตู้ดักอะไรบ้างนะครับ ยังไม่พูดถึงตู้ตอนวัน April Fool Day นะ มันมีโพสต์ในกลุ่ม Twitter ไปแล้ว กลุ่ม X เออ สมัยนี้เรียกว่า X เนาะ ผมขอเรียกนกฟ้าเหมือนเดิมแล้วกัน นกฟ้าเนี่ยมันก็มีบอกว่าตู้ April Fool Day มันจะมีตู้กาชาเติมเงินน่ะ ซึ่งก็ไม่ค่อยน่าสุ่มสำหรับผมนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละคร อาร์ ทู อ่ะ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเป็นภาคคืนชีพอ่ะ ยังโอเคอยู่ อาร์ ทู ตัวเก่งๆอ่ะ มันมีน้อย <laughs> มันมีแค่ตัวท้ายๆอ่ะ <laughs> นึกออกไหม โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในครั้งนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ